ขอให้ระลึก แล้วจำไว้เสมอครับว่า ทัศนคติของคนเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมที่เขาจะมีต่อเรา ถ้าอยากให้แฟน อยากให้คนที่เบื่อคุณแล้ววิ่งไล่ตามคุณคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติ เพราะทัศนคติ ของคนที่มีต่อเรา จะกำหนด พฤติกรรมหรือความคิด ที่เขามีต่อตัวเราครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่คนจะมีทัศนคติกับเราแบบไหนเป็นเพราะเราเป็นคนกระตุ้น ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นลบอะครับ สาเหตุไม่ได้อยู่ๆเขามองว่าคุณเป็นลบเองนะ คุณเป็นคนกระตุ้น ที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีครับ แต่เราเป็นคนกระตุ้น คุณต้องเปลี่ยนให้มันเป็นบวกครับเพราะว่าถ้าทัศนทัศนคติเป็นลบ มันก็ จะมีพฤติกรรมแย่ๆเป็นลบกับเรา ทัศนคติของเขาเป็นบวกมันก็จะมีพฤติกรรมเป็นบวกกับเราครับ วันนี้ความรักความสัมพันธ์จบเพราะอะไรครับเขามองคุณเป็นลบ พูดอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดอันโน้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะครับอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง แต่คนจะเอาอกเอาใจประคบประหงมคุณก็ต่อเมื่อเขามอง หรือเขามีทัศนคติกับเราที่มันเป็นบวก คุณอยากรู้ไหมครับว่าแล้วเราจะเปลี่ยนทัศนคติของคนได้ไง วิชาแพง <laughs> นะครับ แล้วเวลาครูคมเอาข้อมูลมาสอนครูคมไม่ได้สอนคุณในลักษณะของการหยาบหยาบคายคายแต่นี่คือ มันเป็นข้อมูลที่มันเพียว และมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุด จะเปลี่ยนทัศนคติของคนยังไงดีอ้อเดี๋ยวใน เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีคอร์สใหม่อันหนึ่ง ชื่อคอร์สว่าพูดสั่งสมอง จะเป็นศาสตร์ของการพูดทั้งหมดเลย นะครับหลังจากนี้คุณไม่ต้องยกไม้ยกมือเลย พูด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 อย่างเดียวพ่นพ่นอย่างเดียว นะครับใช่ไหมอ่ะวิธีการเปลี่ยนทัศนคติของคน เพราะถ้าคุณเปลี่ยนภายในของคนได้ภายในเนี่ยนะครับในหัวเนี่ยมันควบคุมพฤติกรรม สมมุติมันมีวงกลมสองวง ภายในคือความคิดครับภายนอกคือการทำการลงมือทำระหว่างมือควบคุมระบบประสาทหรือระบบประสาทควบคุมมือครับ ระบบประสาทควบคุมมือ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนคือคุณกำลังต้องการเปลี่ยนมือของคน คุณต้องควบคุมที่ไหนครับควบคุมที่ระบบประสาท เราต้องการเปลี่ยนนิสัยของตนเองเราต้องควบคุมมือไหมครับหรือเราต้องควบคุมที่ภายในความคิด วิธีการเปลี่ยนทัศนคติของแฟนให้เป็นบวกต่อเราครับ เป็นเรื่องนี้ครับ วิธีการเปลี่ยนทัศนคติคุณเห็นมือไหมครับนะมือที่พยายามดึง นะครับกลไก ความคิดอยู่คุณต้องเป็นมือเหล่านั้น ที่เป็นตัวเชื่อมโยง ความคิดของคนครับ วิธีการทำ หนึ่งครับ เราเรียกเทคนิคนี้ว่า Subtext ครับ หรือการพูด ย้อนแย้ง พฤติกรรมครับ เทคนิคนี้หมายความอะไรครับ หมายความว่า จงเป็นคนที่มีบุคลิกและลักษณะ ในทำนองนี้ มันจะทำให้คุณ ดูไม่น่าเบื่อ ดูมีเสน่ห์มากขึ้น หนึ่งครับ เวลาเขาถามว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันหรือเปล่า เวลาใครถามคุณเนี่ยให้คุณทำแบบนี้ ไปกินข้าวกันหรือเปล่า คนปกติบอกเฮ้ยไปดิ แต่คนที่มีพฤติกรรมที่เราเรียกว่า subtext คือ อืม ไปก็ได้ เห็นไหม แต่คนว่าเฮ้ยไปดินะครับ ดูเหมือนกับแหมอยากสุดๆเลยนะครับ แต่อีกคนหนึ่งว่า อืม อืม ไปก็ได้ มันดูเหมือนกับว่าคุณหยุดแล้วใคร่ครวญหรือเป็นคนมีความคิด หรือเป็นคนที่มีการไตร่ตรองอะไรอย่างดี ซึ่งมันทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่าคนที่ตอบอตอบรับคำว่าไปก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งนะครับ คนที่มีพฤติกรรม subtext คือ อืม ไปก็ได้ แต่มันจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีระบบระเบียบในการคิดที่แยบยล และมันทำให้คนศรัทธาในตัวของคุณมากกว่า เฮ้ย คุณไปเที่ยวกันหรือเปล่าสุดสัปดาห์นี้ อืม ไปที่ไหนอ่ะ ดูดูทีท่าเหมือนจะไม่ไปจริงๆอะไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่ไหนอ่ะ ตอนเนี้ยไปที่เนี่ยอ๋อเหรอ อืม ไปก็ได้ แต่มันดูไม่ มันดูเหมือนกับว่าไม่ได้ อ่า act art แบบไม่ไม่มีความอยากอยากจะไปกับคุณแบบสุดๆเลยเนี่ย ฉันอยากจะไปกับคุณมากเลย เปล่า ใจอะอยากไปแต่เก็บไว้ครับ แต่พฤติกรรมคือ อืม อืม ไปก็ได้ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตกลงแล้วมันอยากจะมาหรือไม่อยากจะมาวะนะครับ หรือว่า เอ๊ะ มันยังไง มันทำให้เขากลับไปคิดต่อ และถ้าเขาอยากให้เราไปจริงๆเนี่ย มันจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราเกิดความ enjoy ให้ได้มากที่สุด มีความสนุกมากที่สุด เขาจะเกิดความพยายาม และจะมีการเอาใจใส่เรามากขึ้น เพียงแค่คุณเปลี่ยนสีหน้าท่าทางและอิริยาบถนิดเดียวครับจะดูมีเสน่ห์มากขึ้น มันจะดูเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้บูชาเขาไว้บนแท่น ข้อที่สองครับ นี่ถ้าเกิดไม่รักครูคมครูคมบอกแล้วนะครูคมงอนตายนะเรื่องเนี้ย เพราะเทคนิคที่ครูคมเอาเอามาสอนทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคนิคที่ขั้นลึกทั้งนั้นครับ อันที่สองครับนะคือการ gain trust ครับ การ gain trust หมายความว่าการทำให้คนเชื่อใจ การทำให้คนมีความเชื่องหรือใดก็ตามแต่ เวลาที่คุณต้องการให้ใครมีทัศนคติกับเราเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามแต่ ให้คุณ gain trust เรื่องนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากที่จะให้ แฟนเนี่ย ช่วยเหลือในในด้านครอบครัว ค่าใช้จ่าย นะครับเรื่องบิลหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณต้อง gain trust เรื่องนั้นก่อนครับ การช่วยเหลือมันเป็นเรื่องของการเงินใช่ไหมครับคุณต้อง gain trust ด้านการเงินครับเช่น อาจจะช่วยครับ หาวิธี save ค่าใช้จ่ายครับ ช่วยหาวิธีการ save ค่าใช้จ่ายต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่หาวิธีการฝากบัญชีธนาคารนะครับที่ได้ดอกเบี้ยเยอะๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่ให้เขาเห็นว่าเราพยายามช่วยเขาให้เขาได้เพิ่มพูน การเงินมากขึ้นครับ มันต้อง gain trust ก่อนไง คนเอ่อถ้าเป็นการตลาดเกี่ยวกับการสร้างตัวตนเนี้ย คุณจะเห็นว่าคนออกมาทำคลิปเยอะมากทำคลิปทำคลิปทำคลิปครับเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับทำคลิปทำคลิปครับ เพราะอะไรครับเพราะเพื่อที่จะ gain trust ฟรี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 เพื่อที่จะ gain trust ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิค marketing ตรงเนี้ยมันถูก adapt มาจากเทคนิคนี้ครับ คือมันมีการ gain trust ครับ แต่ว่าเทคนิคนี้มันมันสามารถเอาไปใช้ในเรื่องไม่ดีได้นะนะครับเพราะเพราะงั้นเนี่ยมันคือควรควรที่จะนำเทคนิคไปใช้แต่ในในด้านดี gain trust ครับอยากให้คน เชื่อหรือว่าอยากให้คนเนี่ยรู้สึกดีกับเราด้านไหน gain trust ด้านนั้นครับ อยากให้คนมีเวลาให้กับเราใช่ไหมให้ gain trust ด้านนั้นครับเช่นแชร์เทคนิค how to วิธีการประหยัดเวลาวิธีการ save เวลาวิธีการทำงานได้แบบรวดเร็ววิธีการอ่านหนังสือเร็วๆนะครับวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพในด้านนั้นให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรากำลังช่วยเขา save ครับ ในเรื่องของเวลา พอวันหนึ่งวันใดคุณเอ่ยปากชวนเขา มาที่บ้านชวนไปเที่ยวหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ คนจะมีโอกาสมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบตกลง เพราะคุณ gain trust ด้านนั้น ไว้ล่วงหน้าแล้วครับ สามครับ เทคนิคที่สามครับคือกฎของตัวเลือกครับ เวลาที่ เราใช้เทคนิคนะครับของ subtext คำพูดที่มันดูย้อนแย้งกับ พฤติกรรมศาสตร์ คุณ gain trust ให้นำเสนอตัวเลือกที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้เขามามาหาใช่ไหมแต่คุณ gain trust ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วนำเสนอตัวเลือกว่าเพราะหลังจากนี้ เออไม่ว่างเลย หรือหลังจากนี้ ติดภารกิจหลังจากนี้ติดงานหรือใดๆก็ตามแต่ เขาจะมีโอกาสตอบตกลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเขาจะมีโอกาสเปลี่ยนทัศนคติ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะ การลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ